อะไรนะครับ หาอะไร ผ้าปิดปาก หาดีหรือยัง ไม่ต้องร้อง ในกระเป๋าล่ะมีไหม ทำไมหาไม่เจอ เอาไปไว้ไหนผ้าปิดปากหาดูดีๆ ไปหาดูดีๆไป เดินเข้าไปหาดูดีๆไป อยู่ไหน เจอไหม ผ้าปิดปากสีอะไร วันนี้เอาสีอะไรมาครับ สีชมพูไหม ผ้าปิดปากสีชมพูเหรอ มานี่ไปส่องกระจกกับครูมา
นี่แบบนี้
สีแบบนี้เลยมา มาดูสิ มาดูกระจกสิ มาดูกระจก เดินมา เดินมา เดินมาดูกระจกเร็วๆ เห็นหรือยัง เห็นผ้าปิดปากหรือยัง อยู่ไหน อยู่นี่ เจอหรือยังทีนี้น่ะ